สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับโครง <coughs> นี่ครับ นี่คือโครงวาวครับพี่น้อง เบิ่งขนาดความสูงครับ นี่คือขนาดความสูงครับ จากหางกระโดงขึ้นไปฮอดหัวที่สิเสียบไอ้สนูนะครับ นี่ สูงกว่าหลังคาครับ นี่สูงกว่าหลังคาครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็คือไอ้โตกาดโครงแม่ครับ โครงแม่กับโครงลูก ส่วนสนูยังบ่ทันได้เฮ็ดโครงครับ ไอ้สิใส่หวายนะครับพี่น้อง ใส่หวายเป็นใบสนูวาวครับ แต่ตัวนี้คือโครงเหลาไว้เรียบร้อยครับ ครบเซตนะครับ มีโครงกลางกับไอ้โครงแม่โครงลูกนะครับ พร้อมที่สิประกอบมื้ออื่นครับพี่น้อง มื้ออื่นสิประกอบวาวใหญ่ให้เบิ่งครับว่า ประกอบโครงแล้วสิใหญ่ขนาดใดนะครับ <coughs> นี่ละ ส่วนกระดาษที่สิใส่ติดวาวนี่ ต้องเป็นกระดาษกระสอบปูนครับพี่น้อง กระสอบปูนซีเมนต์นะครับ ตอนนี้ยังบ่มีครับ เพราะว่าช่างกระเบื้องยังบ่ทันได้มานะครับ เดี๋ยวตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เผาถิ่มหมดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเอาอีหยังเฮ็ดนะครับ รอติดตาม และก็ไม้ไผ่ส่วนที่เหลือสิเอามาเฮ็ดวาวจุฬาขนาดน้อยขนาดเล็กครับ ส่ำประมาณส่ำคนนี่ล่ะ เอ้า บ่ต้องสูงกว่าคนดอก เอาส่ำคนนี่ล่ะครับ สิเป็นวาวจุฬาแบบหางสั้นนะครับ หรือว่าแบบบ่มีหางก็ได้ครับพี่น้อง รอติดตาม เดี๋ยวบ่าวโทนสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ <coughs> มื้อนี้ก็ได้ซื้อโต๊ะเบ็ดมาครับ ซื้อโต๊ะเบ็ดใหม่มา นี่ คือโต๊ะเบ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวสิยักใส่เอ็นครับ ยักใส่เอ็น คันใส่คันเก่าครับ แต่ว่าเปลี่ยนด้าย เปลี่ยนด้วงเบ็ดใหม่ แล้วก็สิใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง ไปซื้อมาแล้ว นี่ครับ เป็นปลาหมึกแห้งครับ เอาแบบถูกที่สุดเลยพี่น้อง ถุงละ50 บาทได้ถูกที่สุดนี่ ใส่เบ็ดแล้วคนกินได้พร้อม ดังไฟจี่หอมๆนะครับ ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัดนี้บายเทื่อละสองโต โอ้ย เบิดเท่านั้นครับ หอมห่วยๆ นี่ครับสิใส่เป็นเหยื่อ <coughs> มื้ออื่นก็สิเฮ็ดวาว แล้วก็สิใส่เป็นเหยื่อ สิยักเบ็ดใหม่ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นเหยื่อใหม่นะครับ ส่วน FC ที่ถามหาเลขคอรถจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ให้เขาปล่อยเลขอั้นมาก่อน เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง รอรับชมครับ สำหรับเลขคอรถจักรยานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไปให้อาหารน้องๆหลังบ้านก่อนครับ ค่ำแล้ว <coughs> ส่วนนี้ก็น้ำยา EM เป็นแล้วครับพี่น้อง สามารถใช้ได้ละ เริ่มไอ้ฟองที่มันเกิดขึ้นมามันเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มหมดฟองแล้ว สามารถใช้ได้ครับ สีงามเลย เดี๋ยวจะไปเทลงบ่อปลาครับ เพื่อที่สิปรับสภาพน้ำ เข้าคอกแล้วครับ เข้าคอกแล้ว นี่ตูหลูก็นอนถ่าอยู่นี่ เบิ่ง เนี่ย งาวงาวงาว ป๊าด น้ำ คือสิไปเล่นตากแดดเมื่อยๆ แล้วก็มากินน้ำนะ หมดเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย อาหารสองท้องกับน้ำ นี่ พู้น ป้าวันไปเฮ็ดหยังล่ะอยู่พู้น ป้าวันไปหากะปูมาละแวครับ ไปหากะปูมาเตรียมละแวนะครับ ขุดกะปูไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ <laughs> ได้พอห้าโตบ่เนาะ ไป ให้อาหารตูหลู ตูดู อาหารตูหลูก็ใกล้สิหมดละ ว่าได้อีกหลายมื้ออยู่ หมุนกินเลยเบิ่งติล่ะ ป๊าด กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวเลย สวบปั๊บ สวบปั๊บ นะ ต้องปิดดีๆ ครับ เดี๋ยวลมเข้า มันสิเซาหอมนะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวมดเข้านำ เราต้องปิดดีๆ ป๊าด โดไปนอนเฝ้าป้าวรรณขุดกะปูแหม โอ้ย พี่โดเฮา ไปนอนเฝ้า <coughs> สองทองก็กิน กิน กินหล่ากิน กินอิ่มแล้วก็นอนบาดนี้ เลาะตากแดดเมิดมื้อแล้ว ม่วนกุบ อยากกินหยังก็ไปหากินนะ อยากกินหญ้ากินเฟืองทางใดก็ไป ทีละตามภาษาเพิ่น ฝึกไว้ครับ บ่อยากให้ออกหน้าบ้านนะครับ บ่อยากให้ข้ามถนน ให้ออกไปหลังบ้านพู้น ไปไสก็ไปโลดทางหลังบ้านนั่น เบิดพร้อมกัน ถ้าเวลาให้กินเทิงๆ ใกล้ๆ กันบ่ได้เด้ เพิ่นนี่สิไปแย่งเขานะ ทองทาน ต้องให้กินตัวหนึ่งเทิงๆ ตัวหนึ่งข้างล่างไง กินเบิดพร้อมกัน บ่ต้องแย่งกัน <laughs> ค่ำแล้วพี่น้อง อีตาเว็นตกดินแล้ว บรรยากาศครับ โอ้ งามบ่ พู้นพี่โด พี่โดนอนเฝ้าป้าวรรณขุดกะปูอยู่ กิน กิน ตัวหลูกิน กินลูกกิน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ